สวัสดีครับ ผมเอก Ev Anywhere แล้วก็โอ Ev Anywhere นะฮะตอนนี้เรามาอยู่ในรถของผมเอง zeekr 7X เย้ในที่สุดก็เลือกกับเขาได้สักทีเนาะถามว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกคันนี้ทำไมไม่ไป Tesla G6 IM6 ทั้งที่ขับดีกว่า หรือแบบเน้นซอฟต์แวร์เรื่องการขับขี่ ถ้าให้ผมพูดก็คงต้องบอกแบบว่าพอเรา มาใช้งานจริงเนาะ อย่างเงี้ยดูฮะรถติดอย่างเงี้ยเราก็กลายเป็นคนที่ขับรถช้าอยู่แล้ว เรื่องซอฟต์แวร์การขับขี่ถ้าเอาจริงๆนะฮะถ้าโอสังเกตเอกเป็นคนที่ชอบขับมากกว่าใช้เรื่องซอฟต์แวร์ใช่ป่ะ
ใช่
นะต้องบอกแบบนี้มากกว่า เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยซอฟต์แวร์มันโอเค โดยส่วนใหญ่ถ้าผมเลือกรีวิวเองอ่ะผมก็จะเน้นเรื่องซอฟต์แวร์เรื่องการจอด แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะผมก็ขับเองมากกว่า ผมมีความรู้สึกว่าผมมีความสุขในการที่ได้ขับรถครับ แล้วก็เรื่องความสะดวกสบายหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยคือลองไปดูนะครับว่าเราถูกจริตกับคันไหน แต่เบื้องต้นเนี่ยผมอะชอบความเป็น Zeekr คือตรงนี้ครับงานดีไซน์เนี่ยครับมันดูมีเอกลักษณ์นะฮะคือชอบแล้วทำไมถึงเลือกสีขาวไม่เลือกสีดำคือตั้งใจเลือกสีขาวด้วยครับผมมีความรู้สึกว่าพอเข้ามาเนี่ยมันดูแบบสว่างไปหมดเลยนะอ่ะตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับผมออกรถมา2วันแล้วครับ แล้วก็ขับแบบเนี้ยแดดนี่แรงมาก ตรงนี้ก็คือ Panoramic Glass Roof ครับอยากบอกว่ามันกว้างมากฮะแล้วที่ชอบ 7X อีกก็คือมันมีเนี้ย มันมีม่านมาให้ด้วยครับ นะฮะมันก็สะดวกเข้าไปอีกไงฮะใช่ไหมเปิดก่อน ให้ดูว่ารถมันสว่างขนาดไหน แล้วก็ ตอนนี้ที่จะไปครับที่ผมกำลังจะไปเดินทางไปไหนเนี่ยก็คือกำลังจะไปที่ Vkool ครับที่บางนานะฮะเนี่ยปักหมุดไว้ละบางนานะครับรถติดมากเลยรถติดมากเลยนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับว่าผมติด Vkool ตัวไหนทำไมผมถึงเลือก Vkool นะฮะทำไมผมถึงตัดสินใจเลือกการติดเป็นสไตล์ลักษณะแบบนี้เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังตอนนี้ให้ดูบริเวณด้านนอกโดยที่เรายังไม่ติดตัวฟิล์มก่อนนะครับให้ดูครับว่าเราเห็นจุดไหนที่มีการสะท้อนบ้าง คือตอนนี้ฟิล์มเนี่ยยังไม่ติด ฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นครับเมื่อมันยังไม่ติดเนี่ยมุมมองการสะท้อนจากตัวแดชบอร์ดที่มันเป็นโซนสว่างเนี่ยนะครับมันก็เลยยังไม่เด่นเท่าไหร่นักเดี๋ยวมาดูครับว่าหลังจากที่ผมติดไปแล้วเนี่ยมันจะมีอาการสะท้อนเนี่ยขึ้นตรงกระจกด้านข้างเนี่ยเยอะขนาดไหนนะรวมถึงรถคันนี้มันมี ambient light ด้วยในตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นอีก feel หนึ่งครับ มันมีทั้งหน้าและหลังนะแต่ในมุมมองของคนขับครับ เมื่อมันมี ambient light อยู่ตรงเนี้ย มันก็จะไปอยู่มุมของกระจกพอดีครับมันก็จะขึ้นชัดด้วยเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูว่าเป็นอย่างไรตอนนี้ก็บางนาละวิ่งมาจากบ้านได้ระยะทาง ดูซิกี่กิโล ระยะทางวิ่งมาประมาณ 37 กิโลครับ การกินพลังงาน 15.3 กิโลวัตต์ต่อ 100 นะฮะ ลมยางผมเติมอยู่ประมาณ 39 นะฮะถือว่าขับสบายๆเลยครับ ตอนนี้นี่คุณแฟนขอย้ายไปนั่งอยู่ด้านหลังครับ เพราะว่าด้านหน้านี่ทำไมฮะ แดดมาร้อนนะครับ แล้วเรานะฮะก็สามารถเช็คได้ว่าคุณแฟนทำอะไรอยู่ครับ นี่ฮะ มันจะมีกล้องอยู่ด้านหลังครับ นี่เขาแอบอยู่ด้านหลังนะครับ ถามว่าทำไมต้องไปหลบอยู่ตรงนั้นครับ เพราะว่ารถมันไม่มีฟิล์มไงครับดูดิโอ้โห ดูแดดดิครับ ดูแดดดิฮะ ร้อนมากครับ และตอนนี้ครับเรามาถึงที่ Vkool head office แล้วที่บางนาไกลมากๆ จากปทุมวิ่งมาถึงที่นี่เลย 40 กว่าโลได้ อันนี้คือมุมมองทางด้านข้างก่อนนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนว่าความใสเนี่ยมันใสขนาดไหนรวมถึงบริเวณด้านหลังครับ ด้านหลังครับถ้าเรามองไปนะก็ยังทะลุไปด้านหน้าตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็อีกมุมนึงครับ มุมแบบนี้ มุมประมาณนี้นะครับ ที่ตั้งใจไว้ครับว่าด้านหลังเนี่ยอยากให้เป็นออกแบบว่าโทน ตรงเนี้ยเป็นแบบ privacy คือแบบดำแล้วตรงเนี้ยก็คงยังมีความใสนิดนึงคือมีการแบ่งฟิล์มอย่างชัดเจนนะที่คิดเอาไว้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยที่ตั้งใจติดไว้ก็คือจะเป็นติด vk30 นะครับทำไมถึง vk30 ครับ เพราะว่าเรามีตัวนี้ครับเป็นตัวการ์ดสแกนของหมู่บ้านอยู่ เพราะว่าเคยลองตัว vk10 แล้วเนี่ยมันไม่ได้ครับ บวกกับตอนเนี้ย ครับหน้าตาของเรานะครับ ก็น่าจะบ่งบอกแล้วว่าเราเริ่มมีอายุมากขึ้น ฉะนั้น VK10 เนี่ยเวลาเราขับตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่ามันมีความมืดนิดนึงนะแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมมองว่า VK10 เนี่ยยังพอโอเคอยู่สำหรับตัวด้านข้างที่ตัดสินใจแล้วว่ายังไงต้องเลือก VK10 เหตุผลหลักๆเลยครับ เพราะว่าเวลาผมขับรถใช่ไหมฮะเวลาสมมติเวลาผมขับรถเนี่ย ผมเนี่ยสามารถรู้ได้ชัดเลยว่าถ้าผมเอามือไว้อย่างเงี้ยอันเนี้ย VK30 และอันเนี้ย VK10 เนี่ยผมจะรู้เลยว่ามือตำแหน่งเนี้ยจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในตัว Easy Pass เนี่ยตัวเนี้ย ถ้าเป็น vk30 เนี่ยเคยลองแล้วครับไม่ผ่านครับ vk10 เนี่ยไม่ผ่านแน่นอน แต่รถคันนี้มันมีกล่องครับตรงเนี้ยเราสามารถเอาตัว Easy Pass เนี่ยแตะตรงเนี้ยก็สามารถผ่านไปได้ แล้วก็ในส่วนของหลังคาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับเปิดหลังคาก่อนนะนี่ครับข้อดีของตัว zeekr 7X อะจริงๆแล้วหลังคาเนี่ย เพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องเอาแบบทึบดำมากนะเพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้ตัวบล็อกไอ้ตัว ม่านบังแดดเนี่ยอยู่ค่อนข้างที่จะสูงกว่า headroom สังเกตไหมในโอลองนั่งพิงสิ เห็นไหมคือ headroom เนี่ยเหลือค่อนข้างที่จะเยอะเลย ฉะนั้นความร้อนเนี่ยที่จะแผ่ลงมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงนะคือหัวสมมุติถ้าเกิด headroom อยู่ประมาณนี้ใช่ไหม
ก็จะร้อน
ผม มันก็จะร้อนไงแต่พอมันอยู่สูงเนี่ยก็ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมอยากได้ฟิล์มด้านบนเนี่ยไม่ได้ออกแบบโทนมืดมากเท่าไหร่
แต่โอรู้สึกว่าม่านที่เขาให้วัส เขาคงโอเคมากเลยนะ
กันความร้อนดีครับนะอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการติดฟิล์มวันนี้เป็นอย่างไรนะใส
กันความร้อน
แล้วก็ดำนะด้านหลังนี้ก็ไม่ต้องสืบครับด้านหลังนี้ก็ต้องการดำเช่นกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านในครับของ Vkool ครับผม
A few moments later.
และตอนนี้ฮะก็มาอยู่ด้านในห้องสำหรับติดฟิล์มเรียบร้อยนะฮะก่อนการติดตั้งเนาะก็มีการ protect รอบคัน แบบนี้เลย แล้วช่างนะครับก็จะมาบอกเราว่ารถเราเนี่ยมีตำหนิตรงไหนกันบ้างซึ่งแน่นอนครับรถของผมเนี่ยออกเป็นโทนขาวเนาะมันก็สามารถมองเห็นตำหนิจากพวกรอยดำอะไรพวกนี้ได้ถ้ารอยไหนที่เขาสามารถเช็ดออกได้เขาก็จะช่วยเช็ดเป็นต้นนะครับแล้วก็พวกรอยตามพวกขอบเนี่ยก็จะเป็นการ recheck ก่อนที่จะทำการติดตั้งนะครับอันนี้จะมีการ protect แบบนี้เลยนี่ปิดไว้อย่างดี นะคุมอย่างดีเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะโดนในส่วนของตัวผิวของตัวเบาะเป็นต้นนะครับอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ นะฮะ คุมอย่างดีนะครับโดยเฉพาะพวกบริเวณด้านหน้าที่เป็นเกี่ยวกับพวกวงจรนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะฮะ ก็ประมาณแบบนี้ครับ ตัวนี้ที่เห็นอยู่นะครับก็คือตัว vk10 นะครับ ก็ทำการเคลียร์หน้าต่างให้แบบสะอาดเรียบร้อย ลองดู อันนี้ก่อนติดนะฮะ แล้วก็เวลาติดนะครับเราจะเว้นตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นรอยไข่ปลา ตรงรอยไข่ปลาเนี่ยถ้าเราเอามือไปแตะสัมผัสนะครับมันจะเป็นปุ่มๆนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไม่เว้นเอาไว้เนี่ยนะฮะมีโอกาสที่มันจะลอกอยู่เหมือนกันนะฮะ อย่างตอนเนี้ยถ้าเราดูเปรียบเทียบชัดๆครับอันนี้ก็คือ vk10 นะฮะลองดูมุมแสงครับ ด้านหลังเนี่ยยังไม่ติดครับ ดูมุมแสงกันนะผมจะขยาย ปรับมุมเลยนะฮะ นั่นนะฮะ vk10 แล้วตอนนี้นะก็เริ่มติดโซนด้านหลังแล้วอันนี้เห็นไหมพอจะเห็นความแตกต่างคร่าวๆไหมอันนี้จะออกแบบว่าติดเขียวๆนิดนึงด้านหลังจะออกประมาณดำคือด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวละซีรีส์กันแล้วตัวเนี้ยจะเป็นตัวชื่อว่า Black ev ซึ่งตัว Black ev เนี่ยบางคนเนี่ยถ้าเกิดแบบซีเรียสเรื่องพวกสัญญาณเนี่ยคุณก็สามารถเอาตัว Black ev เนี่ยมาติดตรงด้านหน้าได้ไอ้ตัว Black ev เนี่ยมันจะมีทั้งหมด3รุ่นนะก็คือตัว 05 เนี่ยก็คือจะดำเข้มแบบนั้นเลยนะแล้วก็คือไล่สีโทนมาก็เป็น 15 แล้วก็ตัว 30 เป็นต้นอย่างผมอะเลือกติดไอ้ตัว Black ev 30 นะคือด้านบนหลังคาครับนี่ฮะ ด้านบนหลังคา แต่ทำไมถึงเลือกตัวใสเนี่ยติดด้านบนหลังคาเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปครับตัวของ zeekr 7X เนี่ยมันจะมีตัวของม่านบังแดดอยู่นะครับเราอยากได้ feel ที่ตอนเย็นนะครับหรือตอนเช้าเนี่ยเวลามองออกไปข้างนอกหรือว่าตอนโพเพเนี่ยมองออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่มืดเกินไปครับยังได้ความรู้สึกว่ามัน มันยังโปร่งสบายมากกว่าครับมานี่เป็นไงครับเริ่มเห็นถึงความแตกต่างหรือยังครับเราจะเห็นชัดเลยนะว่าด้านหลังเนี่ยจะเริ่มออกเป็นโทนแบบมืดนี้จะออกเป็นแบบแนวสว่างมากขึ้นครับ ตอนนี้มาให้ดูมุมนี้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้คือตัวที่ผมเลือกติดบานหลังครับผม3บานหลังสังเกตว่าสีมันจะดำส่วนอันนี้จะเป็น VK10 ครับที่ผมติด2บานหน้า แล้วก็ตัวนี้คือที่ผมติดเนี่ยคือตัวบานหน้าครับ แล้วก็ตัวซันรูฟผมเลือกติดตัวนี้ผมไม่ได้เน้นเข้มครับเพราะว่าอยากให้ความรู้สึกด้านนอกเนี่ยไม่มืดเกินไป มาดูครับตัว VK10 เนี่ย ค่า TSER ครับจะขึ้นไปถึง75เลยครับ นี่75ขณะเดียวกันตัวด้านหลังเนี่ยมืดกว่านะแต่ TSER เนี่ยแค่62ครับ แล้วกระจกบานหน้าสุดของผมเนี่ย VK30 เนี่ย66ครับ ถึงมันจะไม่มืด เท่ากับตัว3บานหลัง แต่ค่ากันความร้อนเนี่ยถือว่าได้มาเยอะครับ ส่วนตัวนี้ ก็คือบนหลังคานะครับเนี่ยฮะ ว้ายทำไมติดน้อยจัง TSER แค่54เองทำไมไม่ติดให้เยอะกว่านี้คือ zeekr 7X เนี่ยมีม่านไฟฟ้าอยู่แล้วมันก็เลยสามารถช่วยได้อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ
A few moments later.
นี่ตอนนี้ก็ติดเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีน้องเขาเนี่ยมาเก็บงานเช็ดอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายด้านนอกกันอีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อให้ดูกันชัดๆว่าไอสิ่งที่ผมคิดไว้ตอนแรกเนี่ย กับตอนเสร็จเนี่ยมันเหมือนกันหรือต่างกันครับผมมันจะใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่าครับก่อนที่จะออกไปด้านนอกครับพามาดูนะครับ VK30 ครับ VK10 ครับ Black EV 05สังเกตว่าสีจะคนละโทนนะครับ ด้านหลังก็เป็น Black EV 05อันนี้เป็น มืดที่สุดนะครับ Black EV 05นะครับโทนดำแล้วก็มาโทนแบบสว่างมากขึ้น VK10 นี่ครับ แล้วก็ในส่วนด้านบนนะครับ เราอาจจะมองตรงนี้ยังไม่ชัดเจนนะเดี๋ยวออกข้างนอกครับด้านบนนะก็จะเป็นตัว Black EV 30ครับผม V30 ครับไปออกข้างนอกกันครับและตอนนี้นะครับเราก็ออกมาด้านนอกเรียบร้อยแล้วคืออยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันเลยครับที่อยากได้รถเป็นออกสไตล์แนวยุโรปครับพร้อมหรือยังครับที่ผมจะพาไปดูครับถ้าพร้อมแล้วครับไปชมกันครับ นี่ครับ น่าจะเห็นกันชัดขึ้นนะครับด้านหลังนะครับเป็นตัว Black EV 05 จะออกโทนดำนะครับแล้วก็มาตัว VK10 นะครับแล้วด้านหน้านะครับก็จะเป็น VK30 อ่ะมาดูอีกทางฝั่งหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่เป็นฝั่งที่แดดส่องฝั่งนี้คือแดด เหมือนจะย้อนแสงนิดนึงนะครับเราก็จะเห็นเป็นมุมลักษณะแบบนี้นะสีเขียวตัดเลยครับ Black ไอตัวฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัว vk10 นะจะออกเป็นโทนเขียวอ่อนๆนะครับแล้วก็มาด้านหลังออกแนวแบบทึบครับทึบดำเลยส่วนด้านหลังครับเช่นกันครับ เป็นตัว Black ev เป็นตัว Black ev 05 ครับนี่ครับเป็นสติกเกอร์กลุ่มของเรานะครับ Zeekr Club นะครับใครยังไม่มีนะครับติดต่อได้เลยนะครับแล้วไปชมด้านบนครับว่าด้านบนเป็นอย่างไรครับ ตัวด้านบนนะครับก็จะเป็นในรูปแบบออกใสนิดนึงนะครับแต่มองด้านนี้อาจจะมองไม่ค่อยออกอาจจะมองไม่ค่อยออกครับด้านบนก็จะเป็นตัว Black ev 30 ครับเดี๋ยวพาไปชมด้านในกันอีกทีหนึ่งนะครับเอาเป็นว่า ประทับใจครับผมเป็นไงเข้ามาด้านในคุณโอเป็นไงชอบปะ
ชอบชอบ
ชอบเนาะคือแบบเข้ามาข้างในรู้สึกว่าคนละเรื่องเลยอ่ะ <laughs> แล้วอยากจะบอกว่าถ้ามีโอกาสนะครับวันไหนมีโอกาสได้เจอรถผมเนี่ยคุณสามารถลองมานั่งได้อย่างเงี้ย เห็นแดดแบบเนี้ย ไม่แสบ ไม่แสบคนละเรื่องเลยนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่ง vk10 วางแบบนี้ ไม่แสบครับแล้วก็ในมุมมองด้านหลังนะครับโอถือหน่อยเดี๋ยวไปนั่งด้านหลัง มุมมองด้านหลังนะครับ นี่ฮะ มุมมองด้านหลังนั่งแบบว่าอันดับแรกคือนั่งรู้สึกว่าสบายเนาะแต่ถามว่ามันมีความร้อนไหมบอกตรงๆครับร้อนครับ เนี่ยฮะแสบแสบหน้าผากตรงนี้เลยเพราะอะไรครับเพราะว่าตัวที่ผมติดตัวเนี้ย Black ev V30 นะเป็นตัวที่สีเนี่ยจะออกแบบว่า โปร่งที่สุดไม่มืดเท่ากับตัวนี้
เราไม่ตั้งใจให้เอามืด
ใช่ครับผมเพราะว่าตัว Black ev เนี่ยมันจะมีทั้งหมด3รุ่นก็คือตัวดำสุดตัวเนี้ยก็คือ Black ev 05 แล้ว step ต่อไปคือ Black ev 15 แล้วก็ Black ev 30 ครับแสบมากครับแสบแสบหน้าผากเลยทำอย่างไรครับในตอนกลางวันครับให้เราปิดม่านบังแดดครับ ปิดม่านบังแดดครับ นะฮะ ผมว่าปิดม่านบังแดดเป็นวิธีที่ดีที่สุดในตอนกลางวันครับแต่สิ่งที่คุณได้ครับก็คือตอนกลางคืนเวลามองข้างนอกเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันดูสว่างมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือบริเวณด้านหลัง นี่ private ดิ
คือตอนเย็นตอนกลางคืนถ้าเราเปิดม่านมันจะได้อีกอารมณ์หนึ่งแต่ว่าถ้าเราไปติดมืดไปเลยอ่ะ
ใช่
มันจะไม่ได้อารมณ์ไง
ประมาณนั้นเลยครับ
อ่า
นะอ่ะโอเคครับผมเป็นไงโอ้ตะกี้ขออนุญาตเพิ่มตอนท้ายอีกนิดนึงครับผม เมื่อสักครู่ตอนที่เราอ่ะจะผ่านตรง Easy Pass อ่ะแอบเสียวไหม
นึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้ว
โอ้โหนึกว่าจะไม่ผ่านแล้วเพราะว่าตัวเนี้ยอย่างที่บอกไปครับ ใช้กับ VK อ่ะไม่ผ่านครับผมเพราะว่ามันบล็อกสัญญาณไงฉะนั้นบางคนอ่ะเขาก็เลยบอกว่างั้นเราไปติดตัวรุ่น Black EV ดีกว่าไงแต่ตัว Black EV อ่ะมันการความร้อนมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นไงเมื่อสักครู่ผมทำไงเนี่ยฮะตรงกล่องด้านบนตรงเนี้ยผมว่าตรงเนี้ยวางไว้ตรงนี้เลยฮะเนี่ยแค่เนี้ยแล้วมันก็ผ่านครับ นะก็เป็นประมาณนี้แล้วตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัว VK10 เนี่ย ตอนนี้ไม่มีแดดนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงนี้สังเกตไหมว่าเห็นเงาสะท้อนด้วยมันเป็นสิ่งที่ผมรู้อยู่แล้วล่ะฉะนั้นถ้าเป็นตอนกลางคืนมี ambient light อ่ะผมว่ามันขึ้นตรงนี้ป่ะ
ขึ้นสิ
ขึ้นแน่นอนครับนะแต่ว่าเราก็อาจจะชินกับ VK10 แล้วมั้ง
เรายอมแลก
ลำแรกครับผม ครับโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในรถ zeekr 7X ตอนกลางคืน มาดูตรงนี้ครับ ที่ติด VK10 ไปเนี่ยในกลางวันเนี่ยแน่นอนครับว่าเราเห็นแสงสะท้อนแล้วตอนกลางคืนนะครับก็จะเป็นประมาณแบบนี้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเกิดเราวิ่งอยู่ที่ถนนเนี่ยรถด้านข้างเนี่ยพอเขาวิ่งมาเนี่ยเราก็จะสามารถมองเห็นชัดแล้วก็ไอ้ตรงเส้น ambient light เนี่ยจะไม่ชัดขนาดนี้ มุมนี้นะครับด้านหน้านะครับคือ VK30 ครับ ด้านข้างครับ VK10 ครับประมาณแบบนี้ ดูกัน2มุมนะครับ นี่ครับ VK10 ต่อไปครับ ด้านหลังครับ Black EV จะเห็นชัดเลยครับว่ามืดชัดเจนนะครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งครับ Black EV 05 VK10 VK30 โอเคเดี๋ยวไปดูมุมมองด้านนอกนะครับ มุมมองด้านนอกนะครับ โอเค อันนี้คือ VK10 Black EV ไปดูด้านหน้านะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องปิดไฟด้านหน้าจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวปิดไฟ Ambient Light เดี๋ยวปิดไฟหลังคานิดนึง โอเค นี่ครับ หมวกด้านข้าง ด้านหน้า แล้วก็ ด้านข้างครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ